ว่าทุกคนนี่จบระดับด็อกเตอร์กัน แล้วก็ ยังเด็กยังหนุ่ม เป็นผู้บริหารระดับสูงเป็นผู้อำนวยการ กันเป็นผู้อำนวยการเขตนะครับ ก็ปรากฏว่าทุกคนก็น่ารัก เป็น เอฟ ซี ผม ทั้งนั้นเลยนะครับ ผมพูดว่าเราเป็น ผู้อำนวยการเขตเป็นผู้บริหารของกรุงเทพมหานครเนี่ย ตึกสูงมันเยอะ นะครับทุกท่านคงจะพร้อมเกิดเห็นแผ่นดินไหวเนี่ยผมคิดว่าผู้อำนวยการเขตทุกท่านจะนึกถึงที่อาจารย์เรวัตพูดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยว่า อยู่ว่างๆเนี่ยเราไปฝึกเด็กตามโรงเรียนของกทมได้ไหม ว่าเราจะอพยพ เวลาเกิดเหตุภัยพิบัติได้ยังไง เมื่อวานไม่ได้พูดเรื่องแผ่นดินไหวนะพูดเรื่องเพลิงไหม้ นะครับพูดเรื่องเพลิงไหม้ หาเชือกมาฝึกให้เด็กมันเนี่ย เราไม่ต้องมี เครื่องมืออะไรดีเอาเชือกแบบที่ทหารตำรวจฝึกนะครับ ให้ปภกู้ภัยหรือดับเพลิงเราไปสอนก็ได้ครับ แล้วตึกที่ก่อสร้างเนี่ย นอกจากตรวจความแข็งแรงทางวิศวกรวิศวกรรมแล้วเนี่ย ต้องบังคับให้มีจุดผูกเชือกที่จะโรยตัว เช่นอยู่ชั้นหกสิบก็ต้องมีเชือกที่ยาว เส้นคู่ลงมาถึงข้างล่าง เกิดทางหนีไฟ เวลามันเกิดภัยพิบัติขึ้นเนี่ย ไฟฟ้าดับ บันไดหนีไฟอาจจะโดนถล่มปิดมาและลงไม่ได้ ลงไม่ได้รถกระเช้าจะขึ้นไปช่วยก็แค่ชั้นอะไรเอง ชั้นสี่ชั้นห้า นะครับ เครื่องบินจะอยู่บนลานก็ไม่ได้มันถล่มลงมาแล้ว หรือไฟไหม้วันขึ้นไปแล้ว เราต้องสอนคนที่จะเข้าไปอาศัยหรือทำงานอยู่ในตึกสูงเนี่ยให้เอาตัวรอด โต๊ะทำงานทุกคน ก็มีเชือกโรยตัวสำหรับผูกเอวผูกใช้ผูกผูกไม่ยากครับ แล้วก็หา snap link สำหรับโรยตัวสองอันตอนนี้คนไม่เคยฝึกโรยตัวเลยนะครับ ก็จะกลัวออกมานอกหน้าต่างก็ใจหวิวแล้วนะครับ ไอ้คนที่เป็นก็จะต้องผลักลงไปและให้ข้างล่างแยกสายมันไม่หล่นหรอกครับปุบสายมันก็โรยลงไปแยกสายมันก็ นะครับ ตำรวจทหารฝึกอย่างนี้ถามว่าเด็กจะไปทำได้อย่างไรผู้หญิงจะไปทำได้อย่างไร ก็เขาฝึกลูกเสือฝึกอนุกาชาดเขายังฝึกได้เลยครับ ฝึกลูกเสือฝึกอนุกาชาดเขายังฝึกได้เลยเด็กๆอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ นะครับ เราก็ฝึกให้เขาพอรู้ ผมเพิ่งแนะนำไปเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ นะครับ ซึ่งปกติการบรรยายก็ไม่ได้นั่นเลยแต่ผมขับรถไปที่กรุงเทพแล้วโอ้โห ตึกสูงผมมีความห่วงใหญ่นะครับ ไม่รู้มันเป็นลางสังหรณ์หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ <coughs> เลยเอาเรื่องนี้มาพูดนะฮะเอาเรื่องนี้มาพูดนะครับ ก็ผมถึงบอกว่าพอมีแผ่นดินไหวตึกถล่มปุ๊บเนี่ยน้องๆที่อยู่ในห้องรับคำ บรรยายผมจะนึกถึงคำพูดผมเลยตอนวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ผมไม่ชอบเลยครับตึกสูงเนี่ยนะครับ เขาเชิญผมไปบรรยายนะ ตึกสูงๆนี่ผมไม่ชอบเลยครับ เพราะผมคิดตลอดเวลาว่า คือคนก็มองว่าผมนี่เพี้ยนหรือเปล่า เวลาไปต่างประเทศผมต้องรปภ.ผู้หลักผู้ใหญ่ไปต่างประเทศเนี่ย ในแม้แต่ผมไปทัวร์ หรือไปสัมมนาในเป้หลังผมจะมีเชือกโรยตัวผมนะ เชือกโรยตัวพวกนักปีนเขาเนี่ยเขาจะรู้นะครับผมเตรียมไป ง่วงผมก็หนุนหัวนอนได้ผมมีสแนปลิงไปด้วย <coughs> คนอื่นเอาตัวไม่รอดผมต้อง พา วี ไอ พี ผมให้รอดได้นะครับ วี ไอ พี ผมต้องต้องรอดได้นะครับ คือท่านไม่กล้าลงอ่ะแต่เราต้องจับมัดและเอาท่านลงมาให้ได้กรณีเกิดเหตุภัยพิบัติหรือเหตุเพลิงไหม้หรือเหตุคนจะลอบทำร้ายนะครับ คนก็บอกอะไรเขาเอาเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวสวยๆไปผมดันเอาเชือกไปเต็มเป้หมดนะครับ ผมต้องดูว่าเราต้องไปนอนชั้นไหนอยู่ชั้นไหนนะครับ และน้องๆที่อยู่คอนโด ก็ลำบากเลยคอนโด ได้รับแรงสั่นสะเทือนหลาว ร้าวก็ไม่กล้าเข้าไปอยู่น้ำก็ แย่ <coughs> น้ำก็ไม่ไหล ไฟก็ดับ นะครับ ของผมมันได้รับการฝึกมาอย่างนี้ไงแต่ถามว่า ในส่วนกทม หรือเมืองใหญ่ๆที่มีตึกสูง เราต้องฝึกเด็กครับ เด็กนักเรียนให้เขามีความรู้ครับมันไม่ยากและเด็กสนุกด้วย ให้เขาโรยตัวจากหน้าต่างชั้นสองลงมาชั้นหนึ่งไอ้ชั้นหนึ่งลงไปข้างล่างก็ได้ครับ ให้รู้จักตะแคงและปล่อยตัวไปเด็กก็จะมีความมั่นใจ เด็กจะมีความมั่นใจครับ นะครับและ Snap Link เนี่ยมันหาซื้อไม่ยากครับอุปกรณ์มันไม่กี่สตังค์ทุกคนก็มีประจำโต๊ะทำงานตัวเองห้องนอนตัวเองนะครับ มีอะไรก็แต่ละชั้นก็ผูกเชือกโยงลงมาเลยนะครับ แถว แยกปทุมวันนั่นก็เคยตึกเพลิงไหม้นะครับเคยเพลิงไหม้นะครับ โอ้ยตึก ไอ้ตึกสามสิบชั้นห้าสิบชั้นร้อยชั้นก็โรยง่ายครับ โรยง่ายครับ พอโทโรยทางเรียบโรยจากตึกเนี่ยมันง่ายนิดเดียวครับ ผูกเชือกยังไงก็ไม่หล่นมาตายครับ ยังไงก็ไม่หล่นมาตายครับ นะครับ แต่ความยาว ความยาวต้องไปฝึกหน่อยครับ ต้องไปฝึกหน่อยฮะ เมื่อวานผมกำลังเดินทางผมเกิดอะไรขึ้นก็ดีทั้งนั้นนะครับ ถ้าผมไปสอนไปบรรยายวันที่ยี่สิบแปดก็แผ่นดินไหวพอดี นะครับบังเอิญวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยวันศุกร์เนี่ย ท่านประธาน ผมเนี่ยท่านติดภารกิจต้องไปปฏิบัติราชการต่างจังหวัด เลยงดการประชุมไปวันหนึ่งนะครับ ผมก็อยู่ระหว่างเดินทางมา ขับรถมานะครับขับรถมาจังหวัดกาญจนบุรีเออประธาน ลาเราก็ได้พักหน่อยนะครับ ครึ่งวัน เอ้ยออกเดินทางครึ่งวันจังหวะช่วงขับรถอยู่แผ่นดินไหวไม่รู้เรื่องกับเขาเลยครับ ไม่รู้เรื่องเลย ว่ามีแผ่นดินไหว เขาตึกถล่มกันอะไรกันผมก็เปิดคลิปในรถฟัง สางในป่าสูง ละพินไพวันมาเรื่อยนะครับแวะ ซื้อ อาหารกินตามปั๊ม ดันไปซื้อมะม่วงมากินมะม่วง แล้วด้วยความ ไม่ค่อยสะอาดของเราเอามือหยิบมะม่วงมากินเข้าปาก กินใน นมเปรี้ยวไป พอมาถึงที่กาญบุรีเขาบอกว่าเมื่อตอนบ่ายแผ่นดินไหวนะครับก็ยังไม่ได้ดูข่าวดูอะไรนะครับ โอ้โห ดันไปกินใน อาหารที่ น้องเขาทำให้เป็นอาหารทะเลปลาเก๋าแดงปลาอินทรีนายกมดเขาไปตกปลามาได้จาก พม่า ท้องเสียผมป่วยทั้งเดือนเลยเดือนมีนาคมนี่นะครับตั้งแต่ต้นเดือน ต้นเดือน <coughs> ขับรถไปซื้อกับข้าวดีๆรถมาออกจากซอยมาตัดหน้าผมเบรกกระทันหัน เจ็บไปซะ เกือบสิบวันหลังจากเจ็บไปสิบวันนะครับกว่าจะเข้าที่เข้าทางหายเคล็ดขัดยอก ก็มาลื้อฟันอีกครอบฟันล่างฟันบน แก้มบวมไปอีกเป็นสิบวัน เริ่มจะหายดีไปถือศีล ก็ไปท้องเสียอีกไปกินแซนด์วิชแซนด์วิชกับนมเปรี้ยวอ่ะนะครับ ปวดท้องปวดเก่งในท้อง หายวันพฤหัสวันพุธกับวันพฤหัสที่ไปบรรยายกทม มาเมื่อคืนไม่ไหวเลยครับเมื่อคืนปวดมากทนไม่ไหวกินยาก็ไม่หายต้องไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลอะไรนะออสที่พาไป
ธนาคารครับ
ธนการไปโรงพยาบาลธนการ เอ๊ถ้าไม่ได้ไปตรวจสุขภาพนี่เป็น ในรอบกี่ปีก็ไม่รู้ไม่เคยไปโรงพยาบาลให้หมอฉีดยานะครับ เลยต้องไปให้หมอฉีดยาซะ กี่เข็มไม่รู้สี่เข็มมั้งครับน้ำเกลือด้วยยาด้วยน้ำเกลือด้วยอะไรด้วยเนี่ย มันดำเลยเนี่ย เขาให้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยนะเนี่ย ผมแกะไปแล้วนะครับ หมอจะให้นอนพักผมบอกไม่นอนนะเดี๋ยวมานอนทนเอาที่บ้านนะครับ <laughs> กว่าจะหลับตีสาม เอออะไรเกิดก็ดีทั้งนั้นนะครับป่วยทั้งเดือนเลยเดี๋ยวต้องไปไหว้ ศาลเจ้าพ่อพระการแล้วนะครับว่า บารมีท่านช่วยคุ้มครองผมด้วย <laughs> นะครับ <coughs> มือเขียวเลยครับเส้นเลือดแตกมั้ง เส้นเลือดแตกเส้นเลือดแตกเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเขาให้ทางเนี้ยครับเนี่ย นะครับ อะไรเกิดขึ้นก็ดีทั้งนั้นครับมาขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเมียนมาหรือพี่น้องชาวบังกลาเทศ โดยเฉพาะคนไทยยิ่งพี่น้องชาวแรงงาน ต่างด้าวด้วยนะสงสารเขาอะเขาอุตส่าห์มาหางงหาเงินนะครับมา แล้วบางคนตอนนี้ยังไม่มีที่พักเลยนะ เพราะคอนโดเข้าไปอยู่ก็ไม่ได้ คอนโดเข้าไปอยู่ก็ไม่ได้เขาว่าล้าวรอตรวจสอบอะไรเนี่ย นะครับ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดครับมันห้ามไม่ได้นะครับ <coughs> มันห้ามไม่ได้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับเราทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดพอนะครับมา ผมเองเป็นคนปรงนะฮะปรงกับชีวิตนะครับปรงกับชีวิตนะครับแล้วก็รู้จักพอเพียงนะครับ แล้วก็ มีคนส่งข่าวมาคุณที่ผมต่อว่าคุณ ยุคนชนข่าวไปผมก็ไม่ถือโกรธแล้วนะยุคนนะ คุณก็เหมือนน้องเหมือนลูกเพียงแต่ว่าวัน วันที่คุณตัดต่อคลิปผมเข้าไปลงเนี่ย มันตัดต่อคนละเหตุการณ์กันผมไปต่อว่าด่านพรหมบุรีนี่ ผมไม่ชอบแล้วครับตำรวจตั้งด่านปรับจราจรและรถติดรถอะไรผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบ นะครับ ผมก็ว่าไป จะงกเงินอะไรกันนักหนา แต่พอ ไอ้แจ็ค ไปไลฟ์กดดัน ในดาบ ผมก็ว่าไอ้แจ็คทำไม่เหมาะ นะครับ แต่คุณไปเอาคลิปเมื่อสิบเอ็ดเดือนแล้วมาแปะเข้าไป นะครับว่าผมว่าด่านพรหมบุรี มันว่าคนละตอนกันนะครับอันนี้ที่ผมว่าคุณนะครับแผนกตัดต่อคุณ แนะนำคุณไม่ดีนะครับผมไม่มีใครผม จำได้ผมไลฟ์ผมคนเดียวพูดผมคนเดียวอย่างนี้นะครับก็ไม่ ไม่ถือโกรธคุณนะไม่ถือโกรธคุณนะครับไม่ถือโกรธคุณนะครับ ผมไม่ชอบให้ใครมาไลฟ์กดดัน ส่วนคุณจะไปตรวจสอบการทำทำงาน มันไม่เป็นไรครับ เป็นสิทธิ์ของคุณเนี่ยคุณทำได้ นะครับคุณทำได้นะครับคุณทำได้แต่ว่าไปไลฟ์กดดันเขาเนี่ยไม่มีใครชอบให้คิดถึงอกเขาอกเรา นะครับแค่คิดถึงอกเขาอกเรา และวันหนึ่งเนี่ย คุณจะกล้าไปไลฟ์สด ดูผู้พิพากษากำลังพิพากษาคดีมานะครับ สมมุติว่าคุณไลฟ์สดเนี่ยคุณไปไลฟ์สดผู้พิพากษากำลังวันนี้ผมมาไลฟ์สดตรวจสอบการทำงานของผู้พิพากษาแค่ถือกล้องเข้าไปในศาลนี่ก็โดนละเมิดอำนาจศาล จำคุกสองเดือนแล้ว ละเมิดอำนาจศาลเนี่ยนะครับ ตอนนี้ตำรวจเนี่ย ชาวบ้านมันเกลียดอยู่แล้วไง เจ็ดสิบกว่าล้านคนเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มตำรวจเนี่ยสองแสนกว่าคนมันยังไม่ค่อยรักกันเลยครับตำรวจยังฟัดกันเลยนะครับอิจฉาตาร้อนกันอะไรกันชาวบ้านถูกจำกัดสิทธิ์เขาก็เกลียดตำรวจอยู่แล้ว ปกติพวกพวกคุณมันก็จะ ต้องมีคนชื่นชอบคุณอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคุณไปไล่กดดันเขาอย่างนั้นนะผมว่ามันเสียมารยาท ถ้าไปไล่ด้วยคำพูดสุภาพสอบถามเขาว่า ด่านนี้มาตั้งได้อย่างไรครับตามคำสั่งใครครับ นะครับผมมาตรวจสอบความถูกต้อง นะเออพูดเพราะๆไม่ใช่ไปกดดันอย่างนั้นวันหนึ่งมันก็จะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีไม่งามขึ้นนะครับคุณลองคิดเอาเถอะครับกลับไปบ้านเนี่ยกลับไปบ้านแล้วไปนอนคิดดูว่าถ้าคุณโดนกระทำอย่างนั้นบ้างคุณจะชอบใจไหมนะครับ นะครับ วันนั้นผมสงสารในดาบมันทำงานกลางแดดร้อนผู้บังคับบัญชาสั่งมามันก็ต้องทำมามาหนูมาเลยมาถ่ายรูปเลยมาลูกมา บังเอิญทหารอากาศวันนี้มากัน เจ็ดสิบกว่าท่านเลยนะฮะมาเชิญลูกมาอ่ะ มามาเลย <coughs> มา
ขอป้ายโลโก้หมดเลย
ได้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 เอาเอามาลูกมา
เรียกแต่งตัวเรียบร้อยครับ
แต่งตัวเรียบร้อยอ่ะ
แล้ว แล้วจะขอ
พร้อมนะครับหนึ่งสองสามครับอีกครั้งนะครับหนึ่งสอง
อ่ะลูกเอ้ยวันดีลูกวันดีเอามาไอ้หนูมา
ตรงไหน นะครับหนึ่งสอง
มาลูก
นะครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับผม
อ่ะ เนี่ยทหารอากาศ ผมเนี่ย ชอบเพลงของ เสกศักดิ์ผู้กันทองหนูเกิดทันป่ะไม่ทันใช่ไหมทหารอากาศขาดรักนะ
อ๋อ ฟังฟัง
นี่ท่านแต้มท้าผมไม่ร้องเพลงอยู่เนี่ยท่านวิชัยสังวภัยท้าไปร้องเพลงไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยามใครรุกใครลาแล้วเป็นไม่ได้ เคย ของเสกศักดิ์ผู้กันทองอ่ะหนูลองไว้เปิดฟังเดี๋ยว ทหารอากาศเขาจะร้องแต่ต้องร้องเวลาเมานะ เชิญตามสบายลูก เนาะ เวลา เอฟ ซี มาถ่ายรูปขอให้หันกล้องไปด้วย นายทหารอากาศหนุ่มๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวมา ประมาณสักห้าโมง ห้าโมงครึ่งเนี่ยก็มากันหกเจ็ดสิบคนเลยเหมาร้านเลย พี่แต้มร้องเกลียดท่องเบอร์ห้าใช่ใช่ โอ้ผมมันไปเทียบพี่แต้มเขาไม่ได้เราต้องเจียมเนื้อเจียมตัว เราต้องเจียมเนื้อเจียมตัว ลุงแต้มเขาไฮโซครับ <laughs> ไฮโซ เรามัน นักร้องบ้านนอกครับ คนบ้านนอกฮะ <laughs> ครับ เราคนบ้านนอก ผมนี่พ่อแม่ชาวนาจริงๆนะคือพ่อผมชื่อนายบุญส่งกลิ่นเกษรเนี่ยเป็นชาวนาคุณแม่ผมเนี่ย ชื่อกิมฮวย แซ่โคนะครับคุณแม่ผม มี เตี่ยกับแม่เนี่ยเป็นคนจีนเป็นเจ้าของโรงสี บางคนบอก ผมนี่พูดกลับไปกลับมา เดี๋ยวบอกเป็นลูกชาวนาเดี๋ยวบอกเป็นลูกเจ้าของโรงสี <laughs> ก็คุณฟังไม่ได้สับจับไม่ได้กระเดียดนะพ่อแม่ผมนายบุญส่งเนี่ยชาวนาปู่ชื่อบัวย่าชื่อผล นะครับ ย่าชื่อผล นะครับ แต่ตาผมเนี่ยคืออากงผมเนี่ยเป็นเจ้าของโรงสี เออฟังไม่ได้สับจับไม่ได้กระเดียดนะครับ <coughs> ภูธรหรือจะสู้นครบาล อาแต้มคือเราไม่เครียดคนก็จะมองว่าผมกับท่านแต้มเนี่ย ใจคอโหดร้ายเป็นคนใจคอโหดร้าย พูดภาษาตำรวจเป็น มือวิสามัญเป็นมือวิสามัญจัดการคนชั่วครับ เราก็มาเบรกอารมณ์ของ เอฟ ซี และท่านผู้ชม ให้มาอยู่ในหมวด ตลกตลกน่ารักนะครับซึ่ง บางคนก็มองว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วมาทำเป็นตัวตลกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ผมคิดอีกมุมหนึ่งนะครับ ผมกับท่านแต้มเนี่ย คุยกัน ว่าเราจะไปออกรายการในไอรายการอะไรรายการตลก ไอ้แจ็คชวนชื่นอะไรเนี่ย ที่ <coughs> ที่ไปออกรายการตลกอะนะครับ เพื่อให้ หักมุมมาเป็นคนที่ดูมัน สนุกสนาน นะครับเพื่อให้มองว่าสนุกสนานนะครับมาผมไปออกรายการ คู่เหมือนแฝดเหมือนอะไรก็ มันจะได้หักมุมให้มองว่าเออเราก็เป็นคนอารมณ์ดีนะไม่ใช่เป็นคน วู่วามุทะลุดุดันนะครับ ก็มองตลกตลกนะครับมองตลกตลกไม่ได้ไปแสดงตลกนะครับมา นักมุม ไอ้ตึกของอากูเนี่ยเคยไปรายการครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหมันขับรถตึกแกรมมี่อ่ะขับรถขึ้นลำบากมากเลยนะครับ ทางมันโค้งขึ้นโค้งลงผมยังคิดเอ๊ะถ้าเกิดเหตุการณ์คือผมจะเป็นคนระวังตัวไงถ้าเกิดเหตุการณ์แล้วผมจะขับรถลงมาไงอ่ะ แต่มีไอ้อย่างนี้ครับเดี๋ยวพูดเป็นเรื่องเป็นราวหน่อย ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ใครที่อยู่ใกล้แม่น้ำแควใหญ่แควน้อยเนี่ยนะครับ ท่านไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่าเขื่อนจะแตก ปกติ มันแปด เมื่อวานมันไหวที่พม่าเนี่ย แปดจุดสอง ลิตร เขื่อนยังรับได้เขื่อนยังปกติครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นเก้าลิตรอะไรอย่างนั้นมันก็ไม่แน่เหมือนกัน แต่เราเนี่ยอย่าไปเกลียด อย่าไปเกลียดอย่าอย่าไปกลัว ให้ไปซื้อแกลลอนมาเลยน้ำมันเครื่องเนี่ยแกลลอนน้ำมันเครื่องอ่ะ แกลลอนห้าลิตรน่ะสี่ คนละสี่ลูก คนละสี่ลูก มีอะไรก็เอามัดตัวมัดอกเลยไม่ตายแล้วครับเขื่อนแตกมาก็ลอยไปกับน้ำนั่นแหละครับ นะฮะ เมืองกาญก็แหมผมหลักไหวแรงไหมเมื่อวานเนี่ย
รู้สึกไฟโยกโยกเนี่ยที่เนี่ยครับ
ไฟโยกโยก
ไฟที่ห้อย
ไฟไฟโยกโยกฮะ ห้องนอนผมชั้นเดียวเลยเป็นห้องเหมือนห้องเขาเขาเรียกบ้านนะเขาเรียกอะไร log cabin ไงหรือว่าอะไรไม่ใช่ ไอ้บ้านสำเร็จรูปอ่ะบ้านประกอบเสร็จอ่ะ
นอกดาวเหรอครับ
บ้านน็อกดาวอ่ะ ไอ้ห่า บ้านน็อกดาวอะครับก็ปรากฏว่าล้าวเหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่ว่า มันล้าวอยู่แล้วละมั้งมันสร้างห่วยอ่ะมันสร้างราคาแค่สามแสนสองแสนสามแสนเองนะครับ ที่ผมอยู่นะครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ มันอยู่ที่ดวงครับถ้าดวงไม่ถึงคราวตายไม่วายชีวาวาส ใครพิฆาตเข็นฆ่าไม่อาสัน ถ้าถึงคราวตายต้องวายชีวาวันไม้จิ้มฟันแทงเหงือกยังเสือกตาย นะครับ มันอยู่ที่ดวงครับอยู่ที่ดวง ถ้าเกิด แผ่นดินไหวเขาเชิญผมไปตึกสูงสูงหรือมีภารกิจสูงสูง มันก็ ก็แย่เหมือนกันนะครับ อ่าที่ผมพูดนี่ไม่ใช่นั่นนะใครอยู่ชายแม่น้ำเนี่ยใครอยู่ชายแม่น้ำเนี่ยไม่ไม่ว่าแควน้อยแควใหญ่ถ้าจะกลัวเขื่อนแตกกำลังหลับอยู่นะครับ เอาแกลลอนห้าลิตรเนี่ยถักให้เป็นแพเลยนะครับสี่ลูกมัดเข้า มีอะไรก็ใส่พรึบไปนะครับไม่ตายครับ ถ้าสองลูกเนี่ยยังจมโผล่จมโผล่นะครับสองลูกเนี่ยถ้าสี่ลูกนี่อยู่เลยครับท่านไม่ต้องไปซื้อชูชีพดีๆแล้วครับ นะครับถ้ามีเงินหน่อยก็ซื้อถังขาว ใครอยู่เรืออยู่แพนี่ก็ใส่ไป นะครับ มีมีดไว้อันหนึ่งใส่ในถังเข้าไว้นะครับไฟฉายอันหนึ่งยาแก้ปวดอะไรใส่ไป นะครับมันหมดสภาพก็เปลี่ยนใหม่ นะฮะ ผมไม่ชอบครับผมก็แนะนำลูกหลานตลอดนะครับลูกหลานเนี่ยมันจะชอบอยู่คอนโดกัน ชอบอยู่คอนโดเพราะมันสบายไงผมบอกคอนโดเนี่ยถ้าแผ่นดินไหวตึกถล่มมาเนี่ย โฉ <coughs> นดส่วนรวมเนี่ยเหลือไม่ถึงปลายนิ้วก้อยนะ มันเป็นตั้งร้อยห้องร้อยห้องหลายร้อยห้องถล่มมา เหลือโฉนดส่วนรวมไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อเป็นบ้านเนี่ย มันจะห้าสิบตารางวายี่สิบตารางวามันอยู่ไปห้าสิบหกสิบปีราคาก็จะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปนะครับ ที่ดิน คุณพ่อเพื่อนผมอยู่แถวสวนลุมพินีอ่ะ เขาซื้อตั้งแต่ สมัยเป็นร้อยปีแล้วมั้ง ไร่ละประมาณ ไม่กี่ตังค์เหลือไร่ตั้งเป็นร้อยล้านนะครับ ไม่รู้ผมแนะนำให้ลูกหลานเนี่ยซื้อเป็นบ้านครับซื้อเป็นบ้านไม่ให้ไปซื้อเป็นนั่นไม่ให้ซื้อเป็น ไม่ให้ซื้อเป็นคอนโดนะครับ เดี๋ยววันนี้เขาจะมาติดไอ้นี่ให้ฮะ จะมาติดไฟไอ้นี่ให้ผมเนี่ย Initial D เนี่ยนะครับไฟ ไฟรถ ไฟรถกระบะ
โตโยต้าดีโฟร์ดี
Toyota ดี โฟร์ ดี กับ
ฟอร์จูเนอร์
Fortuner นะครับ โอ้มันสว่างนะผมติดรถแคมป์ไปแล้วนะครับเนี่ยเนี่ย บริษัทนี้เขาจะมาติดให้นะครับสว่างใช้คำว่าสว่างกว่าหลายเท่าเลยนะครับ ดี โฟร์ ดี นะแนะนำให้ท่านไปติดผมลองติดแล้วงานที่รถแคมป์บ้านผมเนี่ยนะครับแล้วก็ผมเดินทางไปมันสว่างขับสบายครับขับสบายนะครับ เตรียมพร้อมนะครับและน้ำมันรถผมเนี่ยผมเติมเต็มไว้ตลอดเลย นะครับใครจะติด ติดแล้วรีวิว ผมรีวิวไปแล้วนะ บริษัทเขาเป็นเด็กๆครับเด็กๆสองคนครับมาติดเขาบอกอาลองใช้อันนี้ดูผมรีวิวเปิดแล้วสว่างโล่เลยนะครับ อ้าวเขาบอกว่าอย่าโชว์เยอะผิดกฎชุมชนอีก <laughs> อ่าได้ <coughs> ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วครับเขาติดให้ฟรีก็โฆษณาให้เขาหน่อยนะครับ มันของดีเราก็มาบอกนะครับ ยี่ห้อ Initial Initon เออ Initon Initon ดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยยี่ห้ออยู่อย่างเงี้ย Initon ดีไอ้ห่าพูดยี่ห้อผิดนะ Initon ดีเนี่ยนะครับลูกเงี้ยเนี่ยเนี่ยนะครับเขามีตรงรุ่นเลยไปร้านประดับยนต์ทั่วไปเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะครับ <laughs> ผมไม่ได้ติดตะกงตะกร้าอะไรเขาครับทำไม่เป็นครับบอกตรงๆว่าทำไม่เป็นนะครับมาเนี่ย ค้าขายไม่เป็นนะฮะมา อ่ะก็คิดดูเขาจะแผ่นดินไหวกันเขาจะเป็นจะตายเออมันก็มีเรื่องให้ผมต้องเดินทางนะครับมา มันอยู่ที่ดวงครับมานะฮะอยู่ที่ดวงจริงๆอยู่ที่บุญวาสนา ร้านมีดอะไรนะ ไอไอ